โอ้โหทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราเดินเข้ามาปุ๊บโอ้โหเห็นเลยค่ะตะการตามากๆกับบอนสีที่แบบเยอะมากๆเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะเดินเข้ามาปุ๊บเราก็จะมาเจอกับนี่เลย อีเหนาขาวแน่นะคะ
อืม
ใบใหญ่ใบโตเทียบกับหน้าเลย
อืม
โอ้โห เทียบไม่ติดอ่ะ อีเหนาขาวแน่โอ้โห อ้าวถูกขายไปนู่นซะแล้วนะไม่เป็นไรนะคะลูกค้าเขาเยอะนะคะเอาเป็นว่าใหญ่โตมากๆนะ แล้วก็นี่เลยตัวที่แบบว่าทุกคนต้องมีต้องรู้จักนั่นคือฮกหลง
อืม
นะคะฮกหลง สวยมากๆนะจ๊ะ นี่เลย
อา
อันนี้ก็จะเป็นพวกบอนบ้านๆนะคะพวกหน้าวัวแดงอะไรแบบนี้เนาะ หน้าวัวแดงมีกระถางอย่างนี้เนี่ย180นะจ๊ะ
อืม
180นะกระถางแบบว่าเบบีแบบนี้นะ ก็ไม่ได้ถือว่าเบบีมากนะคะก็เป็นไซส์ที่แบบว่าเอาไปสามารถพร้อมโตได้แล้วอะ180 บาทนะคะ
เหมาะสำหรับมือใหม่อะไม่แพงด้วย
ใช่ นี่อันนี้ก็คือเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะเป็นบอนสีที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากๆเลย190
อืม
บาทสำหรับไซส์นี้ คือแบบว่า เอาไปแยกได้หลายหัวนะได้หลายกระถางนะ1 2 3ประมาณ 4-5 ต้นนะคะ
อาคุ้มอะ190 เนาะ
คุ้มนะคะ190 บาทเนี่ย คุ้มเนาะ อ่ะโอ้โหจะเริ่มจากบนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
นี่มา บนนี้ นี่บนนี้เลย นี่
อันนี้ก็เริ่มต้นด้วยนี่เลยน้อง Strawberry Star นะคะ
อา
น้อง Strawberry Star นี่ก็350 บาท
อืม
เริ่มต้นที่กระถางละ350 บาทนะคะ นี่เลย ซึ่ง Strawberry Star เนี่ยเราได้ทำคลิปนะคะ
อืม
ทำคลิปเขาเรียกว่าอะไรนะแยกความแตกต่างระหว่าง Strawberry Star นะคะกับไทยนิยมนะคะขุมทองซึ่งคลิปนั้นเนี่ยอยู่ในช่องแอดน้อยเนาะสามารถไปหาดูกันได้นะคะ ใครที่แบบว่ายังสับสนว่าเฮ้ยอันไหน Strawberry Star อันไหนไทยนิยมอันไหนขุมทองสามารถไปดูได้นะคะ
อืม
โอ้อันนี้มาต้นนี้ก่อน
อืม
ดอนเจดี
อืม
ถามท่านอีกแกดอนเจดีอยู่จังหวัดอะไร
สุพรรณบุรี
ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> ดอนเจดีนะคะโหลักษณะก็คือจะเป็นบอนใบไทยนะคะทุกคนแล้วก็ กระดูกสีเขียวเข้มเลยนะคะพื้นใบสีขาวแล้วก็เส้นใบก็สีเขียวนะคะแล้วก็มีพวกสาแหลกนะคะขอบใบสีเขียวเนาะแล้วก็ก้านสีดำนะจ๊ะนี่เลย
อืม
ดูแข็งแรงมากอ่ะ290 บาทสำหรับไซส์นี้อันนี้น่าจะได้2ต้นเลยนะ ไปแยกปลูกอีกกระถางหนึ่งได้เลย
ง่ายๆถ้าเราเดินไปดูตลาดนัดต้นไม้เนี่ยน่าจะแรงกว่านี้
แล้วที่เราดูมามันราคาเท่าไหร่ที่เราไปดูนะ
ก็น่าจะ 500-600หมดอะ
จำไม่ได้นะ หรออ๋อประมาณนั้นนะคะ
เพราะอันนี้เรามาในสวนเขา
ใช่อันนี้เรามาที่สวน
เป็นสวนหน้าร้านที่อยู่ติดริมถนน
ถูกต้องสวนใหญ่มาก
แต่ถ้าไปตลาดนัดมันก็จะอาจจะเจอราคาแรงได้
เพราะเขาต้องมีค่าที่อะเนาะ
เออ
อันนี้เขามีค่าที่นะเป็นรายเดือน
ใช่ไหม
เขาไม่ใช่แบบค่าที่เหมือนอะไรตลาดนัดไง
อืม อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่ามิ่งมงคลนะคะนี่เลยมิ่งมงคล
อืม
มิ่งมงคล350 บาทนะจ๊ะ
อืม
นี่เลย มิ่งมงคลเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคือพื้นใบอาจจะเขียวพื้นใบเขียวเส้นใบเขียวนะคะแล้วก็อาจจะมีเม็ดสีชมพูนะคะเนี่ยมีเม็ดชมพูแล้วก็มีพวกสาแหรกแบบนี้เนาะ ขอบใบนะคะ ขอบใบเนี่ยเป็นทรงที่แบบว่าไม่ได้ยาวมากนะเป็นทรงกลมบ้างหรือไม่ก็ทรงแบบว่าหัวใจปลายแหลมนิดนึงนะคะเนี่ยจะสังเกตว่าในหนึ่งต้นเนี่ยมีได้แล้ว2แบบเลยนะ
อืม อือฮึ
มีทั้งแบบใบกลมแล้วก็แบบหัวใจปลายแหลมแบบนี้นะคะ
อืม
ก้านเนี่ยสีดำขลับ นี่เลย นี่
นี่เท่าไหร่นะมีหน่อให้ด้วยนะเนี่ย
อันนี้350ไม่ใช่หน่ออันนี้เรียกว่าหลอด
มีใบเพิ่มแล้ว หลอดใช่ไหม
ใบใหม่ใบใหม่
อืม
อันนี้350
อืม เริ่มมีใบใหม่ให้
สวยๆ มิ่งมงคลก็ชื่อดีนะคะ เนี่ยกระถางเนี้ยสวยคืออะไรอ่ะ ต้องถามคนขายซึ่งคนขาย <laughs> วันนี้ลูกค้าเขาก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
อืม
ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะว่าบางต้นเราอาจจะไม่รู้ชื่อเพราะว่าเราไม่สามารถถามใครได้เนาะแล้วก็พี่เขาไม่ได้แปะชื่อไว้ทุกต้นนะเพราะว่าต้นไม้ในสวนมันเยอะมากๆนะคะ
อืม อืม
ก็เอาเป็นว่าต้นนี้ก็คือสวยเนี่ย
อืม
สองกระถางนี้น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันเนาะ
อืมพันธุ์เดียวกัน
คือสวย เพียงแต่เราไม่ทราบชื่อเท่านั้นนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นพวกมิ่งมงคลนะคะ
นี่นางพิมพ์390 บาท
ไหนอ๋อนี่อันนี้คืออันนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เป็นว่านางพิมพ์นะคะ
อืม
390นะต้นเบบีแบบนี้
ดูต้นลิ้นมังกรหน่อยมี
อืม
ค่ะ
ลิ้นมังกร
อ๋อต้องถามเจ้าของด้านในอะค่ะพี่ เฮ้ย คือทรงเราอะเป็นเจ้าของสวนได้ <laughs>
อืม
เดี๋ยวมีด้านหลังท่านอีก นี่
นี่ไงกวนอิมไหม
อันนี้น่าจะกวนอิมนะคะ เพราะว่ามันก็มีข้อแตกต่างอยู่ระหว่างกวนอิม
อืม
สหัสเดชะนะคะ
อืม
คือเราก็เพิ่งทำคลิปไปในช่องแอดน้อยนั่นแหละ
อืม
ที่แยกๆมาคร่าวๆก็คือถ้าเป็นกวนอิมนะคะก็จะเป็นเนี่ย ตรงเนี้ยเรียกว่าสะโพก
อืม
คือสะโพกจะไม่ได้ใหญ่เหมือนสหัสเดชะนะคะแล้วก็ใบจะมีความเนี่ย
อืม
สอบลงแบบนี้ แล้วก็จะมีความผิวแบบนี้คือกวนอิมอ่ะกวนอิมเป็นเทพสตรีไง
อือฮึ
จะมีความอ่อนช้อยอ่อนไหวตามรูปแบบของสตรีนะคะแล้วก็ที่สำคัญก้านใบจะเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้ นี่ก้านใบจะต้องเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เนี่ยอันนี้เห็นชัดมาก ก้านใบเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ
อ๋อนี่ไง
ใช
เหมือ่นหยกอะไว้ง่ายแล้วกันอืม
ส่วนประเด็นที่บอกว่าที่เขาแยกกันบอกว่ากวนอิมจะต้องสะดือแดง
อืม
ส่วนสหัสเดชะไม่ใช่กวนอิมต้องสะดือขาวสหัสเดชะสะดือแดงนะคะแต่ว่าตามที่เราค้นคว้ามาก็คือ
อืม
กวนอิมสามารถมีได้ทั้งสะดือขาวสะดือแดงนี่
อืม
อย่างตรงนี้เห็นไหมอันนี้อาจจะไม่ได้แดงชัดแต่อาจจะมีตรงนี้แดงนิดนึง เห็นไหม คือมันมีได้ทั้งขาวทั้งแดงแต่ว่าจุดแตกต่างมันอยู่ที่พื้นใบด้วยก็คือใบของกวนอิมจะมีความขาวมากกว่าสหัสเดชะนั่นเองนะคะ นี่เลย สวยสวยมาก
อันนี้น่าจะไม่ขายนะเพราะว่าน่าจะเป็นต้นแม่เขานะ
ๆอันนี้น่าจะไว้เป็นต้นแม่
ใช่ถ้าขายเขาจะแบ่งออกมาแล้วเขียนราคาไว้ให้เลย
ใช่ใช่ใช่
เพราะเห็นหลายต้นเขาบอกว่าไม่ขายอยู่
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น
นี่
อันนี้ก็ ไม่มีชื่อเนาะแต่อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะที่พี่เขาบอกไว้อะอีตรงนั้นอะคืออะไรนะ
อืม
เนี่ยชื่อมันอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นต้นเล็ก
อือฮึ
แต่ว่าต้นใหญ่อะอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อปลาบู่ทอง
ไม่ได้เขียนป้ายมั้ง อ๋อ
ปลาบู่ทองนะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็ก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะพี่เขาไม่ได้แปะไว้
อืม
นะคะแต่ว่าตรงนั้น
ถ้าต้นนั้นใหญ่เท่าไหร่
แต่ว่าต้นนี้ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะปลาบู่ทองไซส์นี้มี2ใบนะคะ
500 อืม
590
อืม
นี่เลย อันนี้ปลาบู่ทองนะอันนี้ก็น่าจะปลาบู่ทองนะ
อืมใช่
ไซส์เดียวกันเนาะ
ต้นใหญ่เขา
ส่วนอันนี้เป็นต้นใหญ่ ต้นใหญ่นี่ 1,590
1,500 เนี่ยต้นเนี้ย
นี่1,590
อืม
สวยนะคะปลาบู่ทอง
นี่อันนี้ราคา
1,590
1,590
นี่เลย
อ่ะนี่
นี่เดี๋ยวดูด้านล่างก่อนส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น baby นะคะ baby กระถางไอถาดนี้คือ ไก่ราชาวดี450 บาท เราได้มาเท่าไหร่
อืม
ไก่ราชาวดีนะคะ450 บาทอันเนี้ยตอนเล็กๆอ่ะอาจจะยังดูไม่รู้
อืม
ใช่ไหมดูไม่รู้ใช่ไหม เราพาไปดูต้นใหญ่มาอลังการ
ต้นเล็ก400กว่า
ต้นเล็ก 450นี่ค่ะ
โอ้โหนี่ไง นี่ นี่
สวยมาก ซึ่งอันนี้ก็น่าจะไว้ตั้งแม่เช่นเดิม
อันนี้สีชัดเลยโอ้โหดูดิ
ใช่ สวยมากๆเราก็ซื้อมาแล้วต้นหนึ่งนะคะ นี่
ซื้อเมื่อวานใช่ไหม
ใช่เมื่อวานก่อน อันนี้คือไม่ขายใช่ไหมพี่แต้ว
จ้าตัวโชว์ค่ะ
ตัวโชว์นะคะ ตัวโชว์ไก่ราชาวดี
อัน นี้สติงเลย์ตัวเล็ก
สวยมาก
หางกระเบนเล็ก
หางกระเบนเล็กนะ คือลักษณะเด่นอะเนี่ยคืออยู่ตรงนี้ คือปื้นสีหรือว่าเม็ดสีตรงนี้ค่ะมันเป็นปื้นที่แบบกระจายไปทั่วใบเลยนะคะแล้วก็เป็นสีเขาเรียกสีอะไรอะ สีชมพูชมพูแบบว่า เขาเรียกชมพูอะไรอะชมพูชมพูอะค่ะเป็นชมพูเข้มมากๆตัดกับกระดูกนะคะกระดูกสีเขียวแล้วก็จะมี เม็ดสีเป็นปื้นๆนะคะสีขาวแล้วถูกทับด้วยสีชมพูบนพื้นใบสีเขียวคือสวยมากๆเป็นบอนใบไทย เป็นบอนใบไทยปลายแหลมนะคะ สวยมากๆเลย สุดๆอลังการ โอ้โหพอหันมาทางนี้นะคะ เราจะมาเจอกับต้นนี้ ต้นตัวอย่าง bubble นะคะเนี่ยไม่ขายค่ะ ชัดเจนเลยนะคะ อันนี้เป็น bubble นะคะ ต้น bubble ก็คือไซส์แม่ต้นใหญ่เลยนะคะ แดงจัดชัดจริงนะคะ ขอบใบสีไม่ใช่อะไรนะ กระดูกสีเขียวเข้มนะคะ เส้นใบสีเขียว ขอบใบสีเขียวนะคะ ตัดกับพื้นสีแดง แล้วก็มีพวกสาแหรกแบบเนี้ย สีเขียว ตัดออกมาอย่างสวยงาม ซึ่งใบเก่าเนี่ยจะเป็นแบบสีแบบเกือบออกน้ำตาลเลยนะ คือเข้มมาก แดงเลือดหมูนะคะ สวยมากๆโอ้ยท่าน อันนี้คือกำมะหยี่เลยอะ เนี่ย คือกำมะหยี่มาก เป็นสี แดงอมชมพูกำมะหยี่เลยนะคะ คือใบสีพื้นใบกับกระดูกเนี่ย สีเดียวกันเลย คือเป็นชมพูหมดเลยนะคะ ชมพูแบบเข้มชมพูแดงเลยเนาะ อันนี้ชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อน ชื่ออะไรไม่มีแปะนะคะ เดี๋ยวต้องถามคนขาย
โอ้กดมาเลย
พี่แต้วอันนี้ชื่ออะไรอะ
อันนั้นม่วงมงคล
อ๋อ ม่วงมงคล มีต้นลูกหมอ
ต้น
หมดไปแล้ว
ไซส์อย่างนี้เท่าไหร่ประมาณ
ถ้าไซส์นี่อะเท่าไหร่อะ
ตอนนี้ก็ประมาณ1,900
ฮะ
อืม
1,900ไซส์นี้ 1,900นะผมไซส์แม่เลยเนี่ย พร้อมหัวไหม
อืม
เออมีหัวด้วย
มีหัวด้วย
ไม่มั่นใจนะว่าหัวเขาห่อยังไม่ได้
อืม
อ๋อ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าหัวฝ่อไปหรือยังนะคะ คือไซส์นี้3ใบใหญ่เบิ้มเนี่ย อะเนี่ยใหญ่กว่ามืออะ
อืม
1,900ม่วงมงคล ก็เป็นบอนแบบว่าบอน ชื่อดังอีกเหมือนกันนะ ม่วงมงคลนะ อันนี้ก็น้องไก่นะคะ น้องไก่ราชาวดีเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นไซส์ baby ไซส์เล็กกว่าต้นนู้นเนาะ
อืม
ใช่
ตระกูลบอนนะดูหน่อยไหมใช่ไหม
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบอนบ้านๆนะคะ
อืม
อย่างนี้ เหลืองบุษราคำนะคะ 350 บาทกระถางนี้ นี่กระถางประมาณนี้นะคะ
อืม
เหลืองบุษราคำนะ 350
อืม
อันนี้ก็จะเป็นร่อนทองนะคะ ร่อนทอง 350 เช่นเดียวกัน กระถางเบบีนะคะ
อืม
โอ้ อันนี้90ก็ 190 ก็มีนะ ก็คือกระถางเล็กลงเนาะ
อืม
190 บาท แล้วมีตรงนี้อีกนิดนึง อันนี้จะเป็น New Wave นะคะ New Wave ก็คือลักษณะของเขาจะเป็นพื้นใบสีเหลือง เหลืองแดงส้มประมาณนั้นนะ เหลืองแดงส้มนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีแดงแดงแบบนี้นะคะ ตัดกับกระดูกที่เป็นสีเหลืองออกเขียวนะ เป็นประมาณนี้ ซึ่งเราก็มีอยู่1ต้นเหมือนกัน ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ 500 บาท New Wave
อืม
500 บาท
น่าจะหมดแล้วที่เกี่ยวกับตรงนี้
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นบอนสีที่แบบว่าเดินเข้ามาหน้าร้านปุ๊บ จะเห็นได้ทันที ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ
อืม
ไม่ได้แพงมาก แต่ว่าถ้าเป็นไซส์แบบไซส์แม่ๆไซส์ใหญ่ๆสวยๆออกฟอร์มสวยๆแล้วนะคะ พี่เขาจะเก็บไว้ตั้งแม่เนาะ ก็ มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเพลิดเพลินกับการที่เราพาเดินชมบอนสีนะคะ
แต่เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูตระกูลอะโลคาเซียทั้งหมด
โคโลโคโล
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูโคโลตัวแรงค่ะเพราะว่าชั่วโมงนี้นะคะ ถ้าเบียดเบียดกับบอนสีเนี่ย ต้องโคโลเลย เดี๋ยวเราพาไปดูในคลิปหน้าค่ะ